ในยุค 5G ท่านบอกควรมีทรานซิสเตอร์ เพื่อเหตุการณ์มัน error มีทรานซิสเตอร์เอาไว้ฟังข่าว นายกประยุทธ์ท่านก็ได้กล่าวให้กับชาวประชา เพื่อมีข่าวร้ายเข้ามาใกล้ชาวประชา เปิดเอาไว้เถิดนาชาวประชาชนไทย เปิดทรานซิสเตอร์หมุนธานีไปที่ประยุทธ์ ถ้าเจอป้าต้อยไม่ต้องหยุด หมุนให้เจอประยุทธ์ยังไง ทำไรนู่น เอา ฟังวิทยุ ไม่ต้องเปลืองค่าเน็ต พอ แล้วโทรศัพท์ ไม่ฟังเลยก็โทรศัพท์ นายกว่าให้เราฟังกับวิทยุ หนึ่งไม่เปลืองเน็ต สองไม่เสียสายตา พอใช้แต่หู ตาไม่ต้องใช้ ใช่ไหม โอ้โห แต่ว่าโยมานั่นเด็ก เน็ตกะล่ม นั่น นายกแกมองการไกล มึงเข้าใจไหม คือแกมองการไกลว่าเน็ตมันต้องล่ม ขนาดจานดาวเทียมมันวันก่อนที่ไอ้โนรุมา ไอ้โนรุอันมา จานดาวเทียมก็แลไม่จะได้ ติดๆ ขัดๆ ซึ่งสัญญาณก็ไม่ดี เพราะนั้นแกมองการไกลว่าเราต้องใช้วิทยุ วิทยุทรานซิสเตอร์ ว่าไม่ต้องปะ แกโนรูมา กูแลโทรทัศน์ช่องโมโน พอไปไหนไม่ได้ ฝนตกทั้งวัน ตกซอกแซกอยู่เรื่อย ซึ่งกูก็ต้องแล พอแล เดี๋ยวหนังมา เดี๋ยวหนังสูญ เดี๋ยวหนังมา เดี๋ยวหนังสูญ จะมา เพราะสัญญาณมันไม่ดี ถึงนี้หลังจากโนรูนี่มาแล้วนะ มีแล้ว อะไรหลังจากโนรู ฮารู อะไรก็ว่าฮารู ฮารู ฮารูแหละ อันนี้ฮารู พันพรือนี่ ฮารู รู้ฮารูนี่นะ ฝนมันจะตกทั้งวัน ซอกแซกทั้งวัน ไปไหนไม่ได้แล้วมืดครึ้ม จะผลักเมียให้เข้าห้องเลย แล้วฮารู โต